สวัสดีครับ ผมชื่อนายชาตรี กองไตรศรีนะครับ อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่6/4เลขที่2มาจากโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยชลบุรีครับ วันนี้จะมารีวิววิชาเคมีตั้งแต่ที่เรียนตอนม.4 ถึงม.6 นะครับผม ก็เริ่มตั้งแต่ตอนม.4 นะครับ ความรู้สึกก็คือเป็นการเรียนในระบบออนไลน์นะครับ เพราะว่าช่วงนั้นเป็นช่วงของโควิด แล้วก็มีช่วงหนึ่งผมติดโควิดด้วย แล้วก็เรียนยากครับผม เพราะว่าต้องไปอยู่ในนั้น ต้องอยู่ในโรงแรม 14 วัน แล้วก็ไปอยู่ศูนย์กักกันอีก 3-4-5 วันนะครับ กว่าจะได้เรียนก็คือเรียนยาก เรียนไม่เข้าใจเลยครับ คือตอนนั้น ก็คือยุ่งเหยิงเลยครับ ติดโควิด เรียนอย่างเงี้ยยุ่งเหยิงเลยครับ เพราะว่าวิชาเคมีมันเป็นวิชาที่เรียนยากครับผมต้องความจำดี เพราะว่าเราต้องจำตารางธาตุคำนวณอย่างเงี้ยครับ ต้องจำหลาย ๆ อย่าง ช่วงม.4 ก็เป็นการไม่ได้ทำแลบเพราะว่าเราเรียนออนไลน์เรียนที่บ้านครับ เป็นการเรียนที่ดูยากครับผมยาก ถ้าเหมือนไม่ได้ตั้งใจเรียนจริงๆอ่ะมันจะไม่เข้าใจเลยครับผม เพราะว่ามันเป็นวิชาที่ยากจริง ๆ เข้าใจยากจริง ๆ ถ้าเราแบบไม่ได้ตั้งใจทำหรือไม่ได้ตั้งใจเรียนจริง ๆ มันไม่มีทางเข้าใจครับผม แล้วก็มันเป็นช่วงดวงตกของผมด้วยที่ไปติดโควิดก่อน แล้วก็มีเรียนยาก แล้วก็มันทำให้เราแบบติดขัดไปทุกอย่างครับผม ช่วงนั้นก็คือได้เรียนน้อย เพราะว่ามันติดโควิดเลยไม่ค่อยมีอะไรมากครับผม แล้วมาช่วงตอนม.5 ม.5 เป็นช่วงที่เปิดภาคเรียนแล้ว แล้วก็ได้ไปเรียนที่โรงเรียนจริง ๆ ก็ได้ทำอะไรหลาย ๆ อย่างมากขึ้นครับผม ก็มีการทำแลบแล้วก็ทดลองต่างๆของการใช้สารเคมีอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็มีการเรียนคำนวณเหมือนเดิม แล้วก็เรียนยากเหมือนเดิมครับผม ถ้าเราไม่มีพื้นฐานแล้วมันก็เรียนยากเหมือนเดิม เหมือนแบบไม่มีพื้นฐานในการทำอย่างเงี้ยเราก็ทำยาก เพราะว่ามันเป็นวิชาที่ยากสำหรับผมม.5 นี่ก็เป็นช่วงที่ติดสภาครับผม ผมไปเป็นสภาอีกก็มีเวลาเรียนน้อยอีก มีเวลาทำแลบน้อย ต้องพึ่งเพื่อนให้เพื่อนเอาชื่อเข้าใส่ เพราะว่าส่วนใหญ่ก็ไปยุ่งที่เรื่องงานของสภาครับ แล้วก็เรียนไม่ค่อยเข้าใจเหมือนเดิมเพราะว่ามันไม่ค่อยช่วงนั้นเป็นช่วงกิจกรรมเยอะด้วยครับผมเพราะว่า เวลามีงานอะไรสภาก็จะไปเราก็ เวลาทำแลบทำอะไรอย่างเงี้ยเราก็ได้ไปกับเพื่อนทำได้น้อยกว่าเพื่อน มีเวลาน้อยกว่าเพื่อนครับแต่ว่าก็ได้ทำได้ทดลองด้วยครับผมก็สนุกดีครับช่วงม.5 แล้วก็เป็นช่วงที่เหนื่อย ด้วยครับเพราะว่ามีงานข้างนอกออกมา ส่วน นี่ม.5 คิดว่ายากไหมก็ยากครับยากยาก ยาก ยากแบบก็ พอเข้าใจเป็นบางเรื่องบางอย่างครับผม แล้วก็เนี่ยครับ พอถึงม.6 ม.6 เป็นปีสุดท้ายที่จะได้เรียนก็คือ เป็นปีที่ลองเปิดใจเรียนดูว่ามัน แบบยังไงอ่ะมันเรียนถ้าเราตั้งใจเรียนมันจะเรียนได้ไหมมันจะเรียนแบบโอเคเปล่า ก็เปิดใจเรียนดู แล้วพอได้ทำจริงๆก็มันก็ยากเหมือนเดิมแหละครับยากยากเหมือนเดิมแต่ว่า เราพอทำได้ เหมือนแบบม.6 เนี่ยเรา สอบเคมีแบบ บางทีได้ 2ได้3ได้4อย่างเงี้ยพอมาม.6 เราแบบอึ้งกับตัวเองว่าที่เรายังสอบได้แบบ8คะแนน9คะแนนไม่รู้ว่าทำได้ไงเพราะว่าอาจจะเป็นเพราะว่าตั้งใจเรียนและอาจารย์แบบ entertain ดีครับผมก็เลย แบบรู้สึกแบบมันเข้าหัวบ้างอย่างเงี้ยครับมันง่ายกว่ารู้สึกว่าง่ายกว่า ของม.4 แล้วก็ของม.5 ม.6 เนี่ยแหละครับที่ เรียนพอเข้าใจเรียนพอ รู้เรื่องสอบได้ครับผมเพราะว่าช่วงม.4 ม.5 นี่สอบได้แค่2คะแนน3คะแนนบางทีเต็มที่4คะแนนนะครับก็เลยแบบ ไม่เหมือนม.6 นี่ม.6 มาโอ้โหมี8คะแนน9คะแนนอย่างเงี้ยก็ถือว่าเยอะสำหรับผมแล้ว คือตั้งใจเรียนจริงๆแล้วม.6 แล้วก็เป็นปีสุดท้ายที่จะได้เรียนเรื่องพวกนี้เพราะว่าต่อมหาลัยผมก็เรื่องพวกนี้ก็ไม่ได้ ไปอยู่ในหลักสูตรของผมแล้วครับ ก็ม.6 นี่ก็ เป็นวิชาเคมีก็เป็นวิชาหลักอีกวิชาหนึ่งของผม ที่ก็ต้องทำให้มันดีที่สุดนะครับแล้วก็ เป็นวิชาที่ เครียดครับเครียดบ้างเวลาทำไม่ได้อย่างเงี้ยครับผม มันก็มีคำนวณมี ตัวอักษรมีตัวหนังสือมาเยอะแยะครับมีเส้น ช่วงม.6 มีเส้นมีอะไรมาอย่างเงี้ยมันก็เหมือนพอถูไถไปได้ครับผมก็ นี่แหละครับ วิชาเคมีตั้งแต่ม.4 ของม.6 ของผมก็ มีประมาณนี้ครับผมขอบคุณครับ